อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าๆ ครับพ่อพี่น้อง ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อยครับ บ้านนอกคอกนาเองแก กับสโลแกนของผมครับ คนขยันครับ ไม่มีวันอดตายครับ ถ้าอยากสบายก็ซื้อเสื่อกับเปลกับหมอนครับ สวัสดีครับ ผมสายชลคนโก้เด้อพ่อพี่น้อง มาหักข้าวโพดครับ ตื่นแต่ตี 5 เลยครับพ่อพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ก็เหมือนคนเฒ่าตะกี้นะครับ บอกว่าอยู่บ้านเรา บ้านเฮา ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อยจริงๆ นะครับ ถึงสวนแล้วครับ นี่ครับ อากาศหน้าหนาวเป็นนี่นะครับ มันจะแจ้งช้าครับ ถ้าเป็นหน้าร้อน ปกตินี่ก็แจ้งอะดีครับปะเนี่ย นี่ก็พอมองเห็นอยู่แล้วครับพี่น้อง นี่ก็เตรียมเอาขี้งัวมาลงไว้แล้วครับ นี่ขี้งัวด้วยครับ นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ชีวิตบ้านเอง มีงานก็ทำไปแก ช่วงนี้เป็นหน้าเก็บเกี่ยวข้าวโพดนะครับพ่อพี่น้อง ผมก็มาหักไว้ตั้งแต่วันที่ 30 แล้วครับ ตอนแรกว่าจะหักวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ 1 นะครับ เลยดูแล้วมันจะช้าครับพ่อพี่น้อง นี่ครับ ต้นข้าวโพดนี่ก็จะเอารถไถนี่มาสับครับ ไถ ผานสามมาไถสับ ให้มันหมักเป็นปุ๋ยหมักครับพ่อพี่น้อง โอ้ น้ำค้างก็แรงคันอยู่พ่อพี่น้อง นี่ครับ ข้อดีของการทำงานแต่เช้านะครับ หนึ่งไม่ร้อน สองไม่เหนื่อย สามงานเดินอย่างเร็วเลยครับพ่อพี่น้อง เอาลองดูก็ได้ครับพ่อพี่น้อง ผมพูดจริงพูดเล่น เดี๋ยวใส่ถุงมือกันครับพ่อพี่น้อง นี่ที่ว่าไฟนี่ไฟแฟลชโทรศัพท์ด้วยครับ เดี๋ยวใส่ถุงมือนะครับ เสียงไก่ป่าก็ขัน โอ้ อากาศแจ่มใสดี บ้านนอกเองไง เนี่ยข้าวโพด ฟักก็คอลอแคแลครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูฟักคอลอแคแลเนี่ย พี่น้อง ภาษาโคราชคอลอแคแล ฟักคอลอแคแลเนี่ย ข้าวโพดพี่สาวหว่านหนาโพดครับผมพี่น้อง หว่านหนาก็เลยมันไม่ได้อะไร ฟักคอลอแคแล อันนี้ฟักดีอยู่ครับ แต่มันไม่ใหญ่ นี่ครับ ไอ้คอลอแคแลนี่ครับ นี่คอลอแคแลใช่ไหม ฟักจะซ้ำนี่ ดูว่า เห็นไหม นี่ครับ นี่เห็นไหม ต่างกันไหม นี่ครับ ก็ช่างมันเถอะครับ ปลูกมาแล้วก็ต้องเก็บเกี่ยวแล้วครับพ่อพี่น้อง เองก็ถือว่าเองก็ลองไป ทุกอย่างมันลองได้หมดแล้วครับพ่อพี่น้อง นู่นครับ แล้วก็เอารถกระบะมาใส่ครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่แล้วก็ไปตากไว้หลังรถหกล้อครับ ตากจักแดดสองแดดแล้วก็เอาไปขายครับ ขาย ผมไปขายอยู่อำเภอปักเลยครับ แต่ว่าบ้านผมวังเขียวก็อยู่ติดเขตอำเภอปักเลยครับ ขับรถไปไม่ไกลครับ นี่ครับ คอลอแคแลนี่ <laughs> ฟักคอลอแคแลภาษาโคราชด้วยนี่ นี่ก็ฟักใหญ่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคู่ไป นี่ครับข้าวโพดนะครับพ่อพี่น้อง ถ้าว่าจะปลูก จะปลูกเอาต้น ปลูกถี่ๆเลยครับ แต่ถ้าว่าจะปลูกเอาฟัก ขายฟักนะครับ ก็ปลูกระยะเวลา ไอ้ระยะห่างของต้นก็ประมาณสักคืบหนึ่งนะครับพ่อพี่น้อง คืบหนึ่งนี่แหละครับเนี่ย ไปกะเอาเลยครับ ถ้าจะขายฟักนี่รับรองครับ แล้วก็รับรองว่า ฟักใหญ่ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ผมลองครับ นี่ต้นมันถี่ครับนี่ ธรรมดามันก็จะ เดี๋ยว นี่ระหว่างต้นนะ นี่พ่อแม่พี่น้องดูนะครับ นี่เห็นไหมนี่ เลยคืบผม มันต้องนี่อยู่ประมาณนี้ อันนี้ถี่เนี่ยด้วยวะนี่ซ้ำนี่ นี่ดูวะ คือความหมาย อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าว่าจะเอาเลี้ยงสัตว์นะ ปลูกถี่ๆ ก็ได้ครับ แล้วก็อาศัย ถ้าใครเลี้ยงงัวเลี้ยงอะไร หรือว่ามีฝุ่นมีอะไรก็เอามาใส่ครับพ่อพี่น้อง บำรุง แล้วก็หว่านป้งหว่านปุ๋ย ฉีดฮอร์โมนครับพ่อพี่น้อง ให้มันถึงปุ๋ยนะครับพ่อพี่น้อง ถ้าหว่านถี่ๆ นะครับ นั่นแหละ ถ้าหว่านห่างๆ ก็ใส่ปุ๋ยเหมือนกันเลยครับพ่อพี่น้อง ก็ใส่เร่งเอาครับพ่อพี่น้อง ถ้าใครจะปลูกเอา ข้าวโพดดูแลรักษามันไม่ค่อยยากนะครับพ่อพี่น้อง เอาจริงๆ นี่แหละ แต่มันจะมีศัตรูของมันคือหนอน หนอนข้าวโพดนี่นะครับ มันจะกินประมาณช่วงที่ว่าข้าวโพดเองต้นเท่าคืบเท่าศอกนี่ครับพ่อพี่น้อง เองก็มาดูแลรักษา ก็เพราะถ้าว่ามันข้าวโพดมันแก่มันอะไร ต้นจะเคียงเอวแล้วมันก็เลิกกินแล้วครับพ่อพี่น้อง แต่เองก็มาหมั่นมาดูแลครับทุกอย่าง ก็เป็นเคล็ดลับเล็กน้อยที่ผมมาบอกครับพ่อพี่น้อง จำไว้ครับพ่อพี่น้อง ถ้าเองจะปลูก เอาต้นนะครับพ่อพี่น้อง ก็ไม่ต้องถึงกับถี่มากนะครับ จักเท่าคืบน้อยนี่ก็ได้ครับ ถ้าเองจะหว่านเอาต้นนั้นแล้วเองก็ใส่ปุ๋ยบำรุง แล้วเองก็รองพื้นนะเด้อพ่อพี่น้อง หาปุ๋ยมารองพื้นนะเด้อพ่อพี่น้อง มันจะได้ใหญ่เร็วๆ ครับ แต่ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับระบบน้ำนะครับ ข้าวโพดมันขาดน้ำไม่ค่อยได้ครับ ข้าวโพดมันไม่ชอบน้ำขังก็จริง แต่ว่ามันก็ขาดน้ำไม่ได้นะครับพ่อพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะหักข้าวโพดครับพ่อพี่น้อง เดี๋ยวจะเบื่อครับ นี่ครับก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าว่าใครจะปลูกผักปลูกอะไรนะครับพ่อพี่น้อง ผมก็เรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ อันนี้ก็คือว่ามาเล่าสู่กันฟังนะพ่อพี่น้อง ไม่ได้ว่าสอนใครนะครับ เองปลูกฝนแรกของเข้าพรรษานะครับ หรือว่าปลูกรอฝนแรกวันเข้าพรรษาก็ได้ครับพ่อพี่น้อง มันจะเป๊ะเลยครับ เพราะว่าเดือนตุลาเนี่ย ไปปลายเดือนนี่น้ำค้างก็เริ่ม กลางๆ เดือน เข้าไปปลายเดือนตุลาน้ำค้างก็เริ่มลงแล้วครับ เองก็ไม่ต้องรดน้ำอะไรมากมายครับพ่อพี่น้อง โอเคครับพ่อพี่น้อง เป็นเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ ครับ ผมก็จะรีบหักข้าวโพดเสร็จแล้วก็จะปลูกมันต่อ ผมก็จะเอาผานสามมาลองไถดูก่อนครับ ถ้านั่นแหละครับ ถ้าว่าเข้าไม่เข้ายังไงก็ลองดูครับ ก็ไถ อาศัยไถหลายๆ ที่เอาพ่อพี่น้อง เสียดายไหมครับ เอา มันเป็นปุ๋ยหมักได้ครับ ต้นข้าวโพดเนี่ย กับสโลแกนผมครับ คนขยันครับ ไม่ยอมตายครับ ถ้าอยากสบายก็คือเสือกับเปลกับหมอนครับ ถ้าชอบก็ถูกใจ ถ้าใช่ก็ติดตามให้ได้ครับพ่อพี่น้อง ชีวิตง่ายๆ สไตล์ผมสายชลคนโก้ ขอบคุณครับสำหรับการชม สวัสดีครับ